เรื่องมูเตลูมันไม่เข้าใครออกใคร อย่างเช่นสีเสื้อแบบเนี้ยอ่าบางคนเนี่ยเขาต้องนับวันนะ
อืม
ค่ะ
สมมติวันนี้ควรจะต้องใส่สีดำ
อา
ค่ะ
สีขาวอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่มันไม่หยุดอยู่แค่นั้นคุณผู้ชมค่ะ อย่างคุณแม่บานเย็นรากแก่น คุณแม่ของพี่แคนดี้รากแก่นเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่ได้มูแค่สีเสื้อจ้ะ
ค่ะ อืม
มูยันสีทาบ้านคุณผู้ชม
เออ
จริงเหรอ?
ฟังไม่ผิดนี่คุณผู้ชมดูนะ
ค่ะ
นี่คือบ้านหลังใหม่ที่พี่แคนดี้เนี่ยเขาตั้งใจทำให้คุณแม่บานเย็น
อืม
คือเดิมทีบ้านหลังเนี้ยเขาจะทำเป็นออฟฟิศ ซึ่งก็ได้ฝีมือการออกแบบของน้องชายอย่างโทนี่รากแก่นนี่แหละ
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าแม่บานเย็นเขามาเห็นบ้านหลังนี้แล้วชอบ พี่แคนดี้เขาก็เลยยกให้เป็นบ้านในฝันของคุณแม่ไปเลยละกันน่ารักมาก
อ๋อ ให้ทั้งหลังไปเลยอย่างงี้เลยเหรอ?
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใหญ่มาก
ลูกสาวเนี่ยทั้งกตัญญูทั้งตามใจขนาดนี้ ก็เลยต้องถามความรู้สึกของแม่บานเย็นสักหน่อยนะคะ แม่บานเย็นบอกโอ้โห มันทั้งรู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากๆ แคนดี้เนี่ยนะเป็นลูกที่เหมาะสมกับคำว่าอภิชาตบุตร
อืม
ตามที่เคยพูดไว้บนเวทีงานแสดงต่างๆ แต่เพื่อให้สมกับการเป็นเจ้าแม่สายมู แคนดี้เขาก็เลยขอเลือกสีมงคล สีทาบ้าน ซึ่งเขามีเหตุผลที่เลือกสีนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ลองไปฟังเสียงแม่บานเย็นกันหน่อยค่ะ
สวยมาก <laughs> สวยมากคุณแม่ชอบมาก แล้วสีด้วยนะพอแม่บอกว่าแม่แม่ชอบสีออกขาวๆเทาๆลูกทำทันทีแล้วเทาทั้งบ้านเลย <laughs> กลายเป็นบ้านเงินไปเลย กลายเป็นบ้านเงิน เงินเงินเอาเงินพันล้านเงินพันล้านนะพอได้แบบนี้เราก็พอใจแล้วนะคะแล้วก็มีความสุขแล้วคุณแม่ประทับใจมาก
อืม
ปลาบปลื้มใจเนาะอืม
ดูได้จากสีหน้าได้เลยนะว่าปลื้มใจขนาดไหน แม่บานเย็นเล่าเพิ่มเติมด้วยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องหมอดูแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะ คือหมอดูเขาเคยทักเอาไว้ว่าในบรรดาลูกสามคนที่คุณแม่บานเย็นมีเนี่ยลูกคนที่จะอยู่กับแม่บานเย็นก็คือลูกคนกลาง
ค่ะ
ซึ่งก็คือพี่แคนดี้เนี่ยแหละค่ะ
อืม
หลังจากแม่บานเย็นกลับมาจากต่างประเทศก็มีพี่แคนดี้เนี่ยแหละที่อยู่กับแม่ตามคำทำนายของหมอดูจริงๆ คืออยู่ด้วยกันแบบไม่ไปไหนเลยและจะเห็นนะว่าระยะหลังๆมาเนี้ยพี่แคนดี้เนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจจริงๆน่าจะไม่ใช่แค่การมูอย่าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เดียว
อืม
น่าจะเป็นเรื่องของความกตัญญูนี่แหละตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
จริง
ใช่ แต่ว่าบ้านหลังนี้ดิฉันเคย
เนาะ
ค่ะ
ไปมาแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไง
ไปตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเริ่มกำลังก่อสร้างเลย
ถูกเนาะ อืม ค่ะ
หรอ
คือข้างในอ่ะเข้าไปแบบขนาดที่ยังไม่เสร็จนะ
อืม
อ่ะ
รับรู้ได้ถึงแบบพลังงานดีๆอ่ะลม
อ้อ
อุ้ย
เย็นๆคุณผู้ชมแล้วก็แม่บานเย็นกับพี่แคนดี้บอกเอาไว้ว่าตรงเนี้ยจะทำเป็นถ้ำให้พญานาคด้วย
ค่ะ โอ้โ
คือสร้าง
อุ้ย
ฮ
เป็นถ้ำแบบให้ท่านเลยใช่
รอดูเลยอ่ะ
รอ
โอ
อืม
ดูตอนเสร็จคุ้ณผู้ชมคะ
ค่ะ
อ่ะ